โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้ครับ มันเป็นเกมส่งของนะ โหลดได้ที่ Play Store นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เล่นไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ผมจะมาส่งหิน เดี๋ยว หนึ่งนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้โห รถเขาแรงจริงๆครับทุกคน โอ้โห สิบสับสี่ไปแล้ว สับสี่ไปแล้วครับ เอ๊ะโอ้โหหลุมครับทุกคน ตกใจหมดเลยอ่ะ มันก็เวอร์ไปไอ้หนุ่ม ต้องถอนเกียร์นะครับถ้าไม่ถอนเกียร์ มันจะอ่ามันขึ้นไม่ได้ครับ แล้วมันเป็นระบบสมจริงด้วยนะสมจริงตรงไหนสมจริงที่ช่วงล่างครับตรงช่วงล่างครับเห็นไหม มันมีโช้คครับ เห็นไหม โอ้โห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  ไปแล้ว ปะจ้าปะจ้า ขึ้นขึ้นดีเว้ย ใส่แกซีครับทุกคน ถ้า อ่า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  แป๊บนึงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป Minecraft ด้วยนะครับ เล่นเกมนี้จบก่อนเด้อ ขึ้นเอ้ยขึ้นโรดแล้วล่ะนะ ก็จะถึงที่ส่งหินแล้วครับ ไม่ใช่ที่ส่งหินดิที่รับหินครับ สนุกเล่นเล่นข้ามเวลาได้เลยนะครับทุกคน ขึ้นไปเลยหนุ่ม สมมติว่ารถเราไม่ไหวนะครับ เราสามารถโทรเรียกได้ครับ ผู้ช่วยครับ นี่ครับมันไม่ขึ้นเลยครับ โทรเรียกผู้ช่วยก่อนครับ อ้าวถอยเร็วๆเงินจะหมดแล้วเนี่ย เออกว่าจะมาได้เนาะ มันมันเป็นรถคู่ชีพนะครับโอเคครับ ไปได้เลย แล้วก็ไปต่อนะครับทุกคน เกมนี้เล่นสนุกครับ ลองไปโหลดกันมาดูครับ พิมพ์ว่า B E S T ทักครับ มันจะขึ้นมาเลยมันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองนะภาคหนึ่งผมเล่นไปจบแล้วแต่ยังแต่ว่าไม่ได้อัดในช่วงนั้นคือยังไม่ได้มาทำ YouTube ไง ก็เลยไม่ได้เล่นลง YouTube นะครับ ผมว่าไงเกียร์ห้ารอดไหมจะรอดไหมหลุมนี้อ้าวรอดเฉยครับสับซ้ำดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย ไปแล้ว เอ้าไปเข้าเกียร์สองเฉย นี่ครับ ผมผมจะนำ เป็นหินถ่านหินนะครับ ไปที่ โรงเหล็กนะครับ ไม่ใช่ดิ เป็น แร่เหล็กนะครับไปที่โรงงานเหล็กนะครับ ถอยรถกันครับทุกคน อ่ะภาคแรกถ้าเคยเคยเล่นเกมนี้นะภาคแรกอะ ตัว วัตถุนะมันจะไหลลงมาเองใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้มันต้องมากดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ เดี๋ยวมันจะไหล ลงมานะครับ เฮ้ยไล่เร็วๆหน่อยสิ นี่นี่ นี่ ขอดูหน้าสักนิดหนึ่ง มา ใส่มาเลย ใส่อีกใส่อีก โอเคได้แล้วนะครับทุกคน นี่ เราใส่ เยอะเลยนะครับ อาจจะต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะหล่นบ้างนะครับ กลางทางนั่นไง ออกมาไม่เท่าไหร่หล่นไปแล้ว มันควรครับถอนเกียร์ครับ เห็นไหมมันมีเขาเรียกอะไรผ้ากันฝุ่นใช่ไหม มันมีด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไป ใหม่นะ ต้องไปถอยมาใหม่ครับ ชิบหายแล้วบักเคียน เดี๋ยวเราไปเจอ อ้าวมันตัดไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ ผมถึงโรงงานเหล็กแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่โรงงานเหล็กแล้วนะ อันเราไปเทเหล็กกันเลย ก็ใส่เกียร์ถอยนะครับทุกคน ถอยมานะครับ แล้วก็ยกน้ำเลยครับ นี่ โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้ครับ มันเป็นเกมส่งของนะ โหลดได้ที่ Play Store นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เล่นไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ผมจะมาส่งหิน เดี๋ยว นึงนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้โห รถเขาแรงจริงๆครับทุกคน โอ้โห สิบสับสี่ไปแล้ว สับสี่ไปแล้วครับ เอ๊ะโอ้โหหลุมครับทุกคน ตกใจหมดเลยอ่ะ มันก็เวอร์ไปไอ้หนุ่ม ต้องถอนเกียร์นะครับถ้าไม่ถอนเกียร์ มันจะอ่ะมันขึ้นไม่ได้ครับ แล้วมันเป็นระบบสมจริงด้วยนะสมจริงตรงไหนสมจริงที่ช่วงล่างครับตรงช่วงล่างครับเห็นไหม มันมีโช้คครับ เห็นไหม โอ้โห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  ไปแล้ว ปะจ้าปะจ้า ขึ้นขึ้นดีเว้ย อืม ใส่แก๊สซีครับทุกคน ถ้า อ่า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  แป๊บนึงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป Minecraft ด้วยนะครับ เล่นเกมนี้จบก่อนเด้อ ขึ้นเอ้ยขึ้นโรดแล้วล่ะนะ ก็จะถึงที่ส่งหินแล้วครับ ไม่ใช่ที่ส่งหินดิที่รับหินครับ สนุกเล่นเล่นข้ามเวลาได้เลยนะครับทุกคน ขึ้นไปเลยหนุ่ม สมมติว่ารถเราไม่ไหวนะครับ เราสามารถโทรเรียกได้ครับ ผู้ช่วยครับ นี่ครับมันไม่ขึ้นเลยครับ โทรเรียกผู้ช่วยก่อนครับ อ้าวถอยเร็วๆเงินจะหมดแล้วเนี่ย เออกว่าจะมาได้เนาะ มันมันเป็นรถคู่ชีพนะครับโอเคครับ ไปได้เลย แล้วก็ไปต่อนะครับทุกคน เกมนี้เล่นสนุกครับ ลองไปโหลดกันมาดูครับ พิมพ์ว่า B E S T ทักครับ มันจะขึ้นมาเลยมันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองนะภาคหนึ่งผมเล่นไปจบแล้วแต่ยังแต่ว่าไม่ได้อัดในช่วงนั้นคือยังไม่ได้มาทำ YouTube ไง ก็เลยไม่ได้เล่นลง YouTube นะครับ ผมว่าไงเกียร์ห้ารอดไหมจะรอดไหมหลุมนี้เอ้ารอดเฉยครับสับซ้ำดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย ไปแล้ว เอ้าไปเข้าเกียร์สองเฉย นี่ครับ ผมผมจะนำ เป็นหินถ่านหินนะครับ ไปที่ โรงเหล็กนะครับ ไม่ใช่ดิ เป็น แร่เหล็กนะครับไปที่โรงงานเหล็กนะครับ ถอยรถกันครับทุกคน อ่ะภาคแรกถ้าเคยเคยเล่นเกมนี้นะภาคแรกอะ ตัว วัตถุนะมันจะไหลลงมาเองใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้มันต้องมากดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ แล้วมันจะไหล ลงมานะครับ เฮ้ยไล่เร็วๆหน่อยสิ นี่ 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 ขอเดินหน้าสักนิดหนึ่ง มา ใส่มาเลย ใส่อีก ใส่อีก โอเคได้แล้วนะครับทุกคน นี่ เราใส่ เยอะเลยนะครับ อาจจะต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ ทุกคน อาจจะหล่นบ้างนะครับ กลางทางนั่นไง ออกมาไม่เท่าไหร่หล่นไปแล้ว คุณควรครับถอนเกียร์ครับ เห็นไหมมันมีเขาเรียกอะไรผ้ากันฝุ่นใช่ไหม มันมีด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไป ใหม่นะ ต้องไปถอยมาใหม่ครับ ชิบหายแล้วบักเคีย เดี๋ยวเราไปเจอ อ้าวมันตัดไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ ผมถึงโรงงานเหล็กแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่โรงงานเหล็กแล้วนะ อันเราไปเทเหล็กกันเลย ก็ใส่เกียร์ถอยนะครับทุกคน ถอยมานะครับ แล้วก็ยกน้ำเลยครับ นี่ โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมครับ โอเคครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้ครับ มันเป็นเกมส่งของนะ โหลดได้ที่ Play Store นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เล่นไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ผมจะมาส่งหิน เดี๋ยว นึงนะครับ โอเคครับไปกันเลย โอ้โห รถเขาแรงจริงๆครับทุกคน โอ้โห สิบสับสี่ไปแล้ว สับสี่ไปแล้วครับ เอ๊ะโอ้โหหลุมครับทุกคน ตกใจหมดเลยอ่ะ มันก็เวอร์ไปไอ้หนุ่ม ต้องถอนเกียร์นะครับถ้าไม่ถอนเกียร์ มันจะอ่ะมันขึ้นไม่ได้ครับ แล้วมันเป็นระบบสมจริงด้วยนะสมจริงตรงไหนสมจริงที่ช่วงล่างครับตรงช่วงล่างครับเห็นไหม มันมีโช้คครับ เห็นไหม โอ้โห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  ไปแล้ว ปะจ้าปะจ้า ขึ้นขึ้นดีเว้ย ใส่แกซีครับทุกคน ถ้า อ่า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  แป๊บนึงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป Minecraft ด้วยนะครับ เล่นเกมนี้จบก่อนเด้อ ขึ้นเอ้ยขึ้นโรดแล้วล่ะนะ ก็จะถึงที่ส่งหินแล้วครับ ไม่ใช่ที่ส่งหินดิที่รับหินครับ สนุกเล่นเล่นข้ามเวลาได้เลยนะครับทุกคน ขึ้นไปเลยหนุ่ม สมมติว่ารถเราไม่ไหวนะครับ เราสามารถโทรเรียกได้ครับ ผู้ช่วยครับ นี่ครับมันไม่ขึ้นแล้วครับ โทรเรียกผู้ช่วยก่อนครับ อ้าวถอยเร็วๆเงินจะหมดแล้วเนี่ย เออกว่าจะมาได้เนาะ มันมันเป็นรถคู่ชีพนะครับโอเคครับ ไปได้เลย แล้วก็ไปต่อนะครับทุกคน เกมนี้เล่นสนุกครับ ลองไปโหลดกันมาดูครับ พิมพ์ว่า B E S T ทักครับ มันจะขึ้นมาเลยมันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองนะภาคหนึ่งผมเล่นไปจบแล้วแต่ยังแต่ว่าไม่ได้อัดในช่วงนั้นคือยังไม่ได้มาทำ YouTube ไง ก็เลยไม่ได้เล่นลง YouTube นะครับ ผมว่าไงเกียร์ห้ารอดไหมจะรอดไหมหลุมนี้อ้าวรอดเฉยครับสับซ้ำดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย ไปแล้ว เอ้าไปเข้าเกียร์สองเฉย นี่ครับ ผมผมจะนำ เป็นหินถ่านหินนะครับ ไปที่ โรงเหล็กนะครับ ไม่ใช่ดิ เป็น แร่เหล็กนะครับไปที่โรงงานเหล็กนะครับ ถอยรถกันครับทุกคน อ่ะภาคแรกถ้าเคยเคยเล่นเกมนี้นะภาคแรกอะ ตัว วัตถุนะมันจะไหลลงมาเองใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้มันต้องมากดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ แล้วมันจะไหล ลงมานะครับ เฮ้ยไล่เร็วๆหน่อยสิ นี่นี่ นี่ ขอเดินหน้าสักนิดหนึ่ง มา ใส่มาเลย ใส่อีกใส่อีก โอเคได้แล้วนะครับทุกคน นี่ เราใส่ เยอะเลยนะครับ อาจจะต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะหล่นบ้างนะครับ กลางทางนั่นไง ออกมาไม่เท่าไหร่หล่นไปแล้ว มันควรครับถอนเกียร์ครับ เห็นไหมมันมีเขาเรียกอะไรผ้ากันฝุ่นใช่ไหม มันมีด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไป ใหม่นะ ต้องไปถอยมาใหม่ครับ ชิบหายแล้วบักเคียน เดี๋ยวเราไปเจอ อ้าวมันตัดไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ ผมถึงโรงงานเหล็กแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่โรงงานเหล็กแล้วนะ อันเราไปเทเหล็กกันเลย ก็ใส่เกียร์ถอยนะครับทุกคน ถอยมานะครับ แล้วก็ยกน้ำเลยครับ นี่ โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรไม่รู้ครับ มันเป็นเกมส่งของนะ โหลดได้ที่ Play Store นะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็เล่นไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ผมจะมาส่งหิน เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้โห รถเขาแรงจริงๆครับทุกคน โอ้โห สิบสับสี่ไปแล้ว สับสี่ไปแล้วครับ เอ๊ะโอ้โหหลุมครับทุกคน ตกใจหมดเลยอ่ะ มันก็เวอร์ไปไอ้หนุ่ม ต้องถอนเกียร์นะครับ ถ้าไม่ ถอนเกียร์ มันจะอ่ะมันขึ้นไม่ได้ครับ แล้วมันเป็นระบบสมจริงด้วยนะ สมจริงตรงไหนสมจริงที่ช่วงล่างครับ ดูช่วงล่างครับ เห็นไหม มันมีโช้คครับ เห็นไหม โอ้โห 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 ไปแล้ว ปะจ้าปะจ้า ขึ้น ขึ้นดีเว้ย อืม ใส่แก๊สซีครับทุกคน ถ้า อ่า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  แป๊บนึงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป Minecraft ด้วยนะครับ เล่นเกมนี้จบก่อนเด้อ ขึ้นเอ้ยขึ้นโรดแล้วล่ะนะ ก็จะถึงที่ส่งหินแล้วครับ ไม่ใช่ที่ส่งหินดิที่รับหินครับ สนุกเล่นเล่นข้ามเวลาได้เลยนะครับทุกคน ขึ้นไปเลยหนุ่ม สมมติว่ารถเราไม่ไหวนะครับ เราสามารถโทรเรียกได้ครับ ผู้ช่วยครับ นี่ครับมันไม่ขึ้นแล้วครับ โทรเรียกผู้ช่วยก่อนครับ อ้าวถอยเร็วๆเงินจะหมดแล้วเนี่ย เออกว่าจะมาได้เนาะ มันมันเป็นรถคู่ชีพนะครับโอเคครับ ไปได้เลย แล้วก็ไปต่อนะครับทุกคน เกมนี้เล่นสนุกครับ ลองไปโหลดกันมาดูครับ พิมพ์ว่า B E S T ทักครับ มันจะขึ้นมาเลยมันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองนะภาคหนึ่งผมเล่นไปจบแล้วแต่ยังแต่ว่าไม่ได้อัดในช่วงนั้นคือยังไม่ได้มาทำ YouTube ไง ก็เลยไม่ได้เล่นลง YouTube นะครับ ผมว่าไงเกียร์ห้ารอดไหมจะรอดไหมหลุมนี้อ้าวรอดเฉยครับสับซ้ำดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย ไปแล้ว เอ้าไปเข้าเกียร์สองเฉย นี่ครับ ผมผมจะนำ เป็นหินถ่านหินนะครับ ไปที่ โรงเหล็กนะครับ ไม่ใช่ดิ เป็น แร่เหล็กนะครับไปที่โรงงานเหล็กนะครับ ถอยรถกันครับทุกคน อ่ะภาคแรกถ้าเคยเคยเล่นเกมนี้นะภาคแรกอะ ตัว วัตถุนะมันจะไหลลงมาเองใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้มันต้องมากดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ แล้วมันจะไหล ลงมานะครับ เฮ้ยไล่เร็วๆหน่อยสิ นี่นี่ นี่ ขอเดินหน้าสักนิดหนึ่ง มา ใส่มาเลย ใส่อีกใส่อีก โอเคได้แล้วนะครับทุกคน นี่ เราใส่ เยอะเลยนะครับ อาจจะต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะหล่นบ้างนะครับ กลางทางนั่นไง ออกมาไม่เท่าไหร่หล่นไปแล้ว มันควรครับถอนเกียร์ครับ เห็นไหมมันมีเขาเรียกอะไรผ้ากันฝุ่นใช่ไหม มันมีด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไป ใหม่นะ ต้องไปถอยมาใหม่ครับ ชิบหายแล้วบักเคีย เดี๋ยวเราไปเจอ อ้าวมันตัดไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ ผมถึงโรงงานเหล็กแล้วนะครับ